สวัสดีครับท่านผู้บริหาร แล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับ Section นี้ก็เป็นเรื่องของแนวนโยบายของโรงงานแล้วก็ยกตัวอย่างของโรงงานว่าใช้ เอ ไอ อะไรยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ขอแนะนำ ครับก็บริษัท LION ประเทศไทยจำกัดนะครับเป็นบริษัทในเครือของเครือสหพัฒน์นะครับ มีผลิตภัณฑ์ ที่ใช้ในครัวเรือนนะครับทุกคนก็คงจะรู้จักดี ก็ทำไมทำไมบริษัทที่ผลิตผลิตภัณฑ์ใช้ในครัวเรือนถึงต้องใช้ เอ ไอ นะครับก็เดี๋ยวนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ โดยนโยบายของธุรกิจนะครับทางบริษัทในเครือสหพัฒน์เองนะครับก็จะมีนโยบายเรื่องของคนดีสินค้าดีแล้วก็สังคมดีนะครับ ในส่วนของบริษัท LION ประเทศไทยก็นำนโยบายมาแตกเป็นธุรกิจคู่คุณธรรมครับเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรคนดี ยกย่องคนดีส่งเสริมคนเก่งนะครับพันธสัญญานำความดีสู่สังคมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับผู้บริโภคนะครับ ทิศทางการพัฒนาธุรกิจเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพในทุกภารกิจ ครับ ในในภารกิจ จะแบ่งเป็นสี่ด้านนะครับ ก็คือด้านของพนักงานดูแลพนักงานเรื่องของ work life balance นะครับพนักงานมีความสุขกับทำการทำงานนะครับ เรื่องของ ส่วนผู้บริโภคนะครับดูแลเราผลิตสินค้าเพื่อกับผู้บริโภคทุกช่วงวัยนะครับ เพื่อสุขอนามัยที่ดีนะครับแล้วเรื่องของ ซี เอส อาร์ ครับกลุ่มของสังคมนะครับ แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับดูแลการจัดการบริหารสิ่งแวดล้อมตามหลักมาตรฐานสากลนะครับ เราเราตั้งเป้าหมายเรื่องของ Eco Challenge เรื่องของลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับเรื่องของ Decarbonization นะครับเรื่องของ scope หนึ่ง สองนะครับการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เป็น Net Zero ปีสองพันห้าสิบแล้วก็เรื่องของ Life Cycle ซี เอฟ โอ Scope หนึ่ง สอง สามนะครับลดลดลงตามเป้าหมายแล้วก็มีเรื่องของ Circulation เรื่องของพลาสติกเรื่องของน้ำนะครับ ตั้งเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามแนวทาง เอส บี ที ไอ แล้วก็ทาง Net Zero Pathway จะบอกว่าได้ว่า Net Zero Pathway เป็นตัวกระตุ้นให้เราต้องใช้ เอ ไอ เข้ามานะครับในการเข้าสู่เป้าหมายความยั่งยืนซึ่งปัจจุบันความยั่งยืนเป็นกลยุทธ์ของสำคัญขององค์กรนะครับในการดำเนินธุรกิจนะครับ เรามี Net Zero Pathway เพื่อให้รู้ว่าแต่ละปีเราต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่นะครับโดยเทคโนโลยีต่างๆนะครับในวันนั้นเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่พวกอุปกรณ์ประหยัดพลังงานต่างๆครับและปัจจุบันตามแผน Thailand Decarbonization Plan ช่วงนี้จะเป็นเรื่องของ Electrification นะครับเรื่องของการใช้ไฟฟ้าต่างๆก็เรื่องของอนาคตจะเป็น Climate Tech ทั้งหมดเนี่ยต้อง integrate เข้ากับดิจิตอลแพลตฟอร์มและ เอ ไอ จึงจะเกิดจึงจะใช้เทคโนโลยีได้เกิดประสิทธิภาพนะครับ ก็เป็นแนวทางที่เราก็ดำเนินการ ครับแนวนโยบาย เอ ไอ ของโรงงานนะครับ แล้วก็ได้รับมอบหมายจากประธานเครือสหพัฒน์นะครับคุณวิสิทธิ์โชควัฒนาด้วยโรงงานเองจะต้องมีเป็น Smart Factory เป็น เอ ไอ นะครับเราก็มีการดำเนินการแบ่งเป็นสองส่วนเนื่องจากโรงงานในเครือสหพัฒน์มีหลายโรงหลายขนาดนะครับ งั้นก็อันแรกคือเรื่องของโปรเจกต์แบบ Quick Win นะครับก็คือใช้ เอ ไอ ที่ สามารถจะ ใช้งานได้ทันทีเฉพาะด้านไม่ต้องไปเชื่อมโยงกับอุปกรณ์อะไรมากมายนะครับ เช่นเรื่องของ โอ ซี อาร์ เรื่องของกล้องตรวจสอบคุณภาพนะครับ ซึ่งหลายโรงงานอาจจะมีปัญหาเรื่องของคุณภาพ เรื่องของ เรื่องของ coding ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันกล้อง เอ ไอ ก็ช่วยช่วยงานได้มากนะครับ แล้วเรื่องของ การชั่งน้ำหนักต่างๆ การ integrate Data เข้าไป พวกนี้ก็ทำเฉพาะจุดเพื่อแก้ปัญหาได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือนโยบายระยะยาวเรื่องของการทำเป็น Smart Factory แบ่งเป็น สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือ Digital Transformation ทำให้เป็น Smart Factory ขั้นตอนที่ สอง คือการใช้ Big Data Analytics เข้ามายกระดับการวิเคราะห์ข้อมูล พัฒนาคนพัฒนางานนะครับแล้วก็ในเครือสหพัฒน์เองก็มีนโยบายเรื่องของการใช้ Big Data เข้ามาใช้นะครับเรื่องของแล้วก็ต่อปัจจุบันก็เป็นเรื่องของมีข้อมูลมากเพียงพอก็จะให้ เอ ไอ Learning แล้วใช้ เอ ไอ Integrate Smart Factory ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เรื่องของ เอ ไอ ที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมจริงๆก็หลักๆก็มี สาม อันนะครับ อันแรกคือ Rule Based เอ ไอ ซึ่งเราใช้มาตั้งแต่ยุคอุตสาหกรรม สามจุดศูนย์ นะครับก็เป็นเรื่องของ if then เรื่องของ สิ่งงานที่กันมีตรรกะมีอะไรแน่นอน ทางวิชา E เขาเรียก deterministic นะครับ เรื่องของสถิตศาสตร์นะครับ เรื่องของ rule based เรื่องของ พี แอล ซี เรื่องของ sequence automation ต่างๆ พอถึงระดับหนึ่งก็ งานที่ซับซ้อนอาจจะไม่เพียงพอก็มาถึงยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ก็จะใช้ Machine Learning ก็คือเรื่องของตัวนี้จะใช้เรื่องของสถิติเชิงอนุมาน Statistical Inferential Inferential นะครับ ก็ เป็นการประมาณค่าของประชากรกลุ่มตัวอย่างอธิบายประชากรได้นะครับ สถิติและความน่าจะเป็น หรือว่าเอาข้อมูลในอดีตมาทำนายอนาคต ก็เป็นโมเดล Machine Learning ที่ต้องใช้ข้อมูลที่มี label หรือข้อมูลที่มีมิตินะครับ แล้วเรื่องของการเป็น numerical ที่คำนวณได้นะครับ แล้วก็มี label มีบอกว่าเช่น label เรื่องของน้ำหนักน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่ ความดันเท่าไหร่อะไรต่างนี้เป็นต้น แล้วก็เข้าโมเดลต่างๆ แอปพลิเคชันต่างๆ ก็จะใช้หลากหลายเป็นโซลูชันหลักของ Smart Factory นะครับ ในปัจจุบันก็จะมีเรื่องของ เอ ไอ เป็น Generative เอ ไอ เข้ามาเป็น Natural Language นะครับ ก็คือใช้ภาษามนุษย์ช่วยกันในการ interface ระหว่างคนกับ อุปกรณ์เรื่องของเทคโนโลยีได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ จะใช้ในงานเรื่องของการสื่อสารการช่วยการออกแบบนะครับเป็น co-pilot นะครับปัจจุบันก็ ตัว Gen เอ ไอ จะทำให้เราเข้าถึง Machine Learning ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ปัจจุบันเราก็สามารถจะเอา Machine Learning ทำงานร่วมกับ Gen เอ ไอ โดยเราก็สามารถคุยกับ เอ ไอ ได้ภาษาง่ายๆ แล้ว เอ ไอ ก็จะไปเข้าไป run พวก Machine Learning ให้ก็ไม่ต้อง รู้เรื่องสถิติหรืออะไรมากมายหรือว่า คณิตศาสตร์อะไรก็ไม่ต้องมากมายจะทำงานทั้ง เอ ไอ ทั้งสามตัวทั้งสามชุดเนี่ยจะทำงานร่วมกันนะครับในอนาคตก็จะเห็นบทบาทมากขึ้นนะครับ ครับในในประเทศไทยเองมี มีเกณฑ์การประเมินการเป็นอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับของสวทช นะครับซึ่งก็เป็นแนวทางในการพัฒนา Smart Factory ได้อย่างดีนะครับแบ่งเป็นหก หก dimension สิบเจ็ด sub dimension แล้วก็หก หกแบ่งหก step ในการพัฒนา หก dimension dimension ที่หนึ่ง บริษัทควรจะพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีได้แก่เรื่องของ automation network ที่มี security เกี่ยวข้องกับกลุ่มงาน enterprise production แล้วก็ facility นะครับที่ก็พวกพลังงานต่างๆ กลุ่มสองคือ smart operation ก็คือของ big data analytics พัฒนาต่อยอดเป็น เอ ไอ แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือ ไอ ที data transaction การเชื่อมโยงทั้ง internal และ external นะครับเรื่องของ market เรื่องของ digital marketing เรื่องของ strategy ของ organization ที่สนับสนุนการเป็นอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ แล้วก็เรื่องของการยกส่งเสริม พัฒนาคนยกระดับทักษะแรงงานนะครับ ครับในใน Thailand สี่จุดศูนย์ เองก็จะมีขั้นตอนเรื่องของ Digital Intelligence แนะนำให้ว่า จะแสดง แบ่งการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นสี่ระดับนะครับระดับแรกก็คือเรื่องของ descriptive นะครับ descriptive เรื่องของการแสดงผล alarm alert ต่างๆซึ่งในอุตสาหกรรมใช้อยู่แล้วนะครับก็ให้จะมานี่ การพัฒนาต่อยอด Data มันต้องขึ้นไปถึงเรื่องของวิเคราะห์ข้อมูลหาสาเหตุได้นะครับไม่ใช่แค่ว่า ไม่ใช่แค่ว่าเออเอามา alarm alert แต่ว่าต้องบอกถึงสาเหตุคนไม่ต้องเข้าไปอันนี้คือระดับการพัฒนาต่อไปก็คือเรื่องของทำนายได้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ Machine Learning แล้ว แล้วอีกระดับสูงสุดก็คือ สามารถตัดสินใจเก็บข้อมูลแล้วก็ปรับตัวเอง Adaptive นะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูในแต่ละขั้นนะครับ ครับส่วนแล้ว Smart Factory เองก็ เรื่องของการยกวัตถุประสงค์ก็คือเรื่องของ Excellent Operation นะครับเรื่องของการ Integrate Data แล้วก็เรื่องของ ได้เรื่องของ Net Zero นะครับแล้วก็โดยมีเป้าหมาย Better Faster Cheaper ด้านคุณภาพด้านการส่งมอบเรื่องของต้นทุนนะครับเรื่องของการเป็น Flexible Manufacturing นะครับแล้ว commit เรื่องของ Net Zero นะครับ สิ่งที่ผ่านมาเราก็พอสรุปบทเรียนได้ว่าการการ transform เนี่ยมันต้องผ่านเรื่องของ policy ที่ชัดเจนนะครับ เรื่องของ transformational leadership ผู้นำที่สร้างการเปลี่ยนแปลงในองค์กร ก็จะมี ของ สี่ ไอ ที่สามารถเอามาปรับใช้ได้ตั้งแต่เรื่องของการกระตุ้นส่งเสริมสร้างสรรค์นวัตกรรม เรื่องของการพัฒนารายบุคคล เรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เรื่องของผู้นำต้องเป็นแบบอย่างเพื่อที่จะ ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของทีมงานก็สำคัญนะครับ ในอดีตเราจะมองว่าทีมงานเป็น functional แต่ว่าพออุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ แล้วไม่ใช่ว่า เป็นฟังก์ชันแล้วต้องเป็น cross function คือ หัวหน้าการอาจจะ บางคนอาจจะชอบเขียนโค้ดก็จะมีประสบการณ์ แล้วก็จะรู้ได้ว่าในการในการบริหารการผลิตควรจะทำแบบไหน แล้วก็ดึงเข้ามาเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือในการสร้างทีมจะมองว่าใครเก่งอะไร ใครถนัดอะไรในในงานนี้ แล้วก็จะดึงเข้ามาเป็นทีมในเรื่องของ functional จะเป็นเรื่องรองละนะครับในความสำเร็จถ้าเกิดมีองค์ประกอบพวกนี้การเทคโนโลยีเราก็สามารถจะขับเคลื่อนภายในองค์กรได้ง่ายนะครับแค่ แล้วมีการพัฒนาอุตสาหกรรม ก็ดิจิตอลนะครับตั้งแต่ สองพันสิบสอง เริ่มใช้เรื่องของ Macro Excel มาช่วยนะ แล้วงานงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้นขยายการผลิตมากขึ้น แต่ปรากฏว่าก็ก็ยังไม่เพียงพอก็เลยทำเป็น digital platform ขึ้นมาตั้งแต่เรื่องการผลิต นะครับ ก็เรื่องของการ เราก็ทำงานร่วมกับหลายฝ่ายก็คงพอ ดิจิตอลฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับ ก็ต้องชวนฝ่ายอื่นเข้ามาด้วยก็จะมา ที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดก็ คิว เอ นะครับเราก็เข้าไปช่วยกันชวนชวนชักชวนกันเข้ามาแล้วก็ ก็สนุกด้วยกันนะครับทำงานแล้วก็ ใน สองพันสิบแปด ประธานเครือสหพัฒน์นโยบายโรงงานจะต้องเป็นอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด จะต้องใช้ Big Data นะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ ไอ ซึ่งเราก็ดำเนินตามนโยบายของประธานเครือสหพัฒน์นะครับ พัฒนาให้ให้ให้ทันกับธุรกิจนะครับ ก็มีแนวทางต่อยอดขึ้นไปตามแนวทางของที่ท่านประธานได้มองไว้ให้ครับ ในส่วนของนี่เป็น โครงสร้างของ Smart Factory ซึ่งซึ่งมีทั้ง internal integration และ external integration ก็จะมีจากภายในนะครับ สู่ภายนอก ระบบ E ระดับภายในก็จะมี อี อาร์ พี เอ็ม อี เอส แล้วก็เรื่องของ SCADA ในทางภาคอุตสาหกรรมน่าจะรู้จักดีนะครับ ส่วน อี อาร์ พี ก็เรื่องของธุรกิจ e-business ต่างๆ ในส่วนเครื่องจักรเราจะมีเชื่อมไปต่อกับ คลาวด์ของ บางบางเครื่องจักรอาจจะมีมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ต้นทางเพื่อเข้ามาทำการ predictive maintenance ให้เป็นแบบออนไลน์นะครับหรือว่าทาง คิว เอ เองก็จะจาก เอ็ม อี เอส จะเชื่อมต่อไปทาง Supplier การรับของเข้า Supplier ซี โอ เอ อะไรผ่านเข้ามา เราก็ใช้ข้อมูลแบบ real time มาทำการ ทำการวิเคราะห์อะไรให้ได้ในทันทีนะครับ อันนี้เป็นภาพของอุตสาหกรรมทั่วไปที่จะเป็น สามส่วนนี้จะแยกกันอยู่ แล้วก็ใช้การบันทึกด้วยกระดาษนะครับ แล้วก็บันทึกคีย์เข้าไปใน อี อาร์ พี ด้วยกระดาษ แล้วก็เก็บเป็นกองกระดาษอยู่กองนี้ทำให้ ไม่สามารถจะวิเคราะห์อะไรได้นะครับพอพอทำ internal integration ไปก็งานพวกนี้จะหายไป พนักงานก็เปลี่ยนจากการไปโยกย้ายกระดาษคีย์คีย์เข้า Excel เป็นอะไรเป็นพนักงานเป็นวิเคราะห์ข้อมูลแทนก็ยกระดับทักษะข้อมูลที่ใช้กับการผลิต ข้อมูลที่ใช้ใน อี อาร์ พี ก็ส่งเข้า อี อาร์ พี ข้อมูลที่ใช้ในการผลิตแล้วก็ใช้อยู่ในวงการผลิต แยกส่วนกันมันก็ทำให้ลด load การทำงานนะครับ อันนี้เป็น guideline ว่าแต่ละแต่ละ layer ไม่จำเป็นต้องความเร็วเท่ากันในเครื่องจักรต้อง millisec นะครับความเร็ว แต่ว่าในระดับบนบนขึ้นมาอาจจะเป็นนาทีได้เป็นชั่วโมงก็ได้ มันก็ทำให้เราประหยัด network นะครับ แล้วก็ข้อสำคัญคือเราพัฒนาเทคโนโลยีต้องไม่ลืมแล้วต้องปรับปรุงกระบวนการได้ แล้วก็พัฒนาคนให้ไปด้วยกัน balance ทั้ง สาม ส่วนครับครับใน เอ็ม อี เอส LION เอาเองก็มีเรื่องของ Production Planning เรื่องของ Quality นะครับเรื่องของ Maintenance แล้วก็จะมีเรื่องของ Facility เข้ามาเพิ่มนะครับนี่เป็นตัวอย่างของ Production Scheduling ซึ่งในการผลิตเนี่ยเรามีที่ทำเป็นแบบเป็น batch นะครับผสมน้ำยาเป็น batch จำนวนหลายมิกเซอร์นะครับแล้วก็มี storage เป็น bottleneck นะครับแล้วก็มีเรื่องของ filling line การใช้คนมามาทำตรงนี้ใช้เวลาเยอะมากกว่าจะปล่อยแผนในแต่ละกะตอนนี้เราก็พอเครื่องเครื่อง ไอ โอ ที ได้ก็ทำโมเดลในการ planning ได้นะว่าเราเราจัดลำดับการผลิตแล้วมันน้ำยาจะ short ไหมหรือว่าน้ำยาจะ over ไหมถ้าผลิตเกินไป batch หนึ่งนี่ก็เกิดไม่มีสต็อกไม่มี storage tank ให้ลงก็เกิด shortage ก็เกิดเรื่องของ downtime รอนะถ้าเกิดว่าบางทีผสมไม่ทันระหว่าง สอง ชั่วโมงที่การผสมเนี่ยต้องมีสต็อกน้ำยาเพียงพอ แล้วก็ต้องสับปรับปรับเปลี่ยนให้เป๊ะพอดีนะครับมันก็เลยต้องใช้ตัว Production Intelligence เข้ามาช่วย Optimization นะครับก็ที่เป็น flow งานให้เห็นว่าจาก อี อาร์ พี เรามีเรื่องของ เอ็ม อาร์ พี เรื่องของ อาร์ พี เอ เรื่องของทำ ซี อาร์ พี แล้วก็เข้ามาปล่อยแผนนะครับ Production Planning นะ เอ็ม อี เอส นะครับเราส่งเข้า SCADA แล้วก็ไปจัดเตรียมการต่างๆนะครับ แล้วก็ทำทำ mixing เองก็ทำตารางการผลิตจัดลำดับ แล้วก็ก็จะมีกราฟพยากรณ์ให้เห็นว่าเเรา มันจะ short หรือจะ over อะไรต่างก็เป็นช่วยช่วยด้วยได้ แล้วก็ลด downtime ต่างๆ เป็นเป็นน่าเป็น concept digital lean ได้นะครับ เพราะว่าเราจะทำ one one piece flow คือไหลโดยไม่ไม่ติดขัด นี่ในส่วนของ process quality นะครับแล้วก็เรื่องของ โอ ซี อาร์ กล้องที่เราจะใช้งานกันอยู่นะครับ จับโค้ดจับอะไรต่างๆ นี่เราก็ใช้งานอยู่ นี่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ไม่ใช่แค่จับแล้ว reject แต่เราอยากจะรู้ว่ามันมีแนวโน้ม reject บ่อยไหมนะครับ หรือว่าไอ้ reject ตรงตำแหน่งไหน ซึ่งมันจะบอกถึงอุปกรณ์ได้ ซึ่งตอนนี้อยากให้มีการพัฒนาด้านนี้ขึ้นมานะครับ เราเรารอใช้งานนะครับ ในภาคของผู้ใช้งานก็มีความต้องการมากมากกว่า นะครับก็อันนี้เป็นเรื่องของการ integration ของทั้งระบบทำให้เราสามารถทำ high process capability ได้ในระดับการผลิตนะครับ เรื่องของ zero miss operate นะครับ เรื่องของ digital traceability อันนี้เป็นสำคัญนะครับ เรื่องของ tracking นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง machine learning ใน chemical process chemical process จะมีหลาย process ต่อเนื่องกันนะครับ แล้วแต่ละ loop ก็เป็น loop control พี ไอ ดี ต่างๆ คนจะต้องมาตั้ง set point นะครับ ทีนี้เราใช้ตัว decision tree เป็นโมเดลเข้ามาจับ เราอยากรู้ว่าอะไรที่มีผลนะฮะทีนี้การใช้ linear regression มันก็ค่อนข้างจะง่าย อันนี้หา yield แต่ว่า เนื่องจาก non linear ทำให้ linear regression ไม่ได้ ต้องใช้ decision tree มาสกัด การผลิตปกติเราจะตั้งค่าที่ x bar แต่พอเอาข้อมูลที่ทางเก็บเราร่วมมามาสกัดโดยเห็นว่าซัพพลายเออร์เจ้าที่หนึ่งจะต้องมาในแนวโน้มต่ำซัพพลายเออร์เจ้าที่สองต้องปรับกระบวนการผลิตมาในแนวโน้มสูง จะใช้เป็นค่ากลางมันก็ไม่ได้อยู่สูงสุด อะไรก็เป็นองค์ ได้ความรู้แล้วก็เราเอาหลังจากที่สกัดแล้วข้อมูลก็จะ linear แล้วก็มาทำ linear regression ทีนี้ก็เราจะเห็นว่ามันมี เอ่อ factor ที่ที่เกี่ยวข้องสูงๆในตัวนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าปัจจัย unit เนี่ยมีมีผลแล้วก็ใส่ เอ ไอ ที่ adaptive เข้าไป เราไม่จำเป็นต้องใส่ทั้งระบบ เพราะว่าตัวอื่นมันมีผลน้อยมากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับ อันนี้เป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง Machine Learning นะครับกับตัว Gen เอ ไอ ที่เราเริ่มเริ่มจากแชทบอทเอาเข้ามาทำให้เราสื่อสารแล้วก็เข้าเข้าถึงได้ง่าย ถ้าเป็นระบบเดิมเนี่ยต้องเข้าเมนูหลายขั้นกว่าจะถึง report หลาย report แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Gen เอ ไอ เราก็ต้องการ report แบบนี้มันก็จะดึงขึ้นมาให้ ก็เป็นการจัดประยุกต์ใช้ เอ ไอ หลาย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 ชนิดที่เข้ามาช่วยช่วยในความสะดวก ตัวนี้เป็นอีกอันหนึ่งเป็นเรื่องของ เอ ไอ ที่ใช้ในการผลิตนะครับ ปกติ พี ไอ ดี ในอุตสาหกรรม สามจุดศูนย์ เนี่ยจะทำได้เฉพาะอุณหภูมิความดัน flow แต่เอาคุณภาพมาลิงก์กันไม่ได้ เราจะปรับคุณภาพอบผงซักฟอกเนี่ยเราจะต้องใช้ความร้อนเช่นลมร้อนแล้วตั้งดูที่ค่า moisture ของผงซักฟอก ซึ่ง จะต้องใช้ทักษะของคนเข้ามาปรับตั้ง set point ของอุณหภูมินะครับ แต่ว่าตัวตัวนี้เป็น เอ ไอ ที่เขา learning learning พฤติกรรมได้จะทำนายได้ว่า แนวโน้มจะเป็นยังไงทำให้เขามาครอบ พี ไอ ดี อีกทีหนึ่งจะทำให้เราเกิดเป็น closed loop เขาเรียก adaptive learning นะครับ ถ้าเกิด เอ ไอ จะมีประเภทแบบว่า feedback ทันทีกับ feedback ทีหลัง ตัวนี้เป็น feedback ทันทีนะครับ ก็ทำให้เป็นระดับ top สูงสุดของของระดับ เอ ไอ ในอุตสาหกรรมที่ที่มันปรับตัวตัดสินใจแล้วก็ลงไปกำกับการผลิตได้นะครับ ในภาคของ Energy Management นะครับแล้วก็มีเรื่องของมิเตอร์ พวกพลังงานต่างๆ ผ่าน ไอ โอ ที เข้ามาในระบบนะครับ ตัวตัวพลังงานทั่วด้วยทั่วไปก็จะเป็นเรื่องของมิเตอร์พลังงาน แต่ว่าในการวิเคราะห์พลังงานของ production เราต้องการ ต่อตัน production เพื่อวิเคราะห์ประสิทธิภาพเลย เอส อี ซี นะครับ แล้วก็เรามีแพลตฟอร์ม production และมี แพลตฟอร์มของ Energy ก็จะมารวมแพลตฟอร์มกันนะครับก็ทำให้วิเคราะห์ประสิทธิภาพของการใช้พลังงานได้ มีข้อมูล Big Data ก็ทำมาทำ Machine Learning นะครับ บวกบวกกับ Statistic Process Control นะครับ เอ พี ซี ที่มี Upper Lower อันนี้ก็ทำให้เรารู้ว่า ระดับการผลิตที่ต่างกันควรจะใช้พลังงานอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดมีความผิดปกติเราจะเห็น ตัวนี้ใช้ได้ผลดีความดีมากๆนะครับ ก็ การประยุกต์คืออาจจะไม่จำเป็นต้อง run Machine Learning เราเอา Rule Based เอ ไอ เราอะไรมาผสมผสานกันได้ในภาคอุตสาหกรรม ตัวนี้เป็นการเรื่องของ Steam Leak Detection นะครับ การตรวจจับ Steam Leak จากเนี้ยทาง เราพอเรามี ไอ โอ ที มี Data เนี่ยทาง ผู้รับผิดชอบพลังงานเขามี tacit knowledge เขาบอกว่าพฤติกรรมข้างล่างเนี่ยก็คือคือ steam รั่ว ส่วนปกติเนี่ยคือข้างบนคือการปล่อย steam ปกติ นี่ก็เลยก็ลองเอามาให้ ไอ ที เขาลองทำโมเดลดูเขาสามารถจับพฤติกรรม สองแบบได้ก็ช่วยได้ เพราะในโรงงานมี พวก steam trap อยู่ หลายสิบอ่ะสี่สิบห้าสิบตัว ซึ่งใช้คนตรวจไม่มีทาง หรือตรวจแล้วเดี๋ยวหันหลังกลับก็เริ่มรั่วตอนนั้น ก็รั่วไปเป็นเดือนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เห็นทันทีนะครับก็ก็ไปช่วยได้ ตอนนี้เราติดตั้งเนี่ยเราลด steam index ไปได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าค่อนข้างจะมากนะครับ ก็ช่วยได้ นี่เป็นเรื่องของ predictive maintenance นะครับก็มีเรามี maintenance module นะคือเรื่องของการใส่เซ็นเซอร์เข้าไป ก็จะตัวนี้เราก็ใช้ third party เข้ามา run ให้นะครับ ก็จะก็จะมีเรื่องเทคโนโลยีเซ็นเซอร์เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเห็นภาพก็จะทำให้ เราเตรียมแผนการได้นะครับ มีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ predictive maintenance ที่ไม่ไม่ใช้เซ็นเซอร์นะครับ ก็ เนื่องจากว่าการใช้เซ็นเซอร์ก็ได้ผลดี แต่ว่า โรงงานมีเครื่องจักรเยอะ โดยเฉพาะเครื่องบรรจุเนี่ยมีชิ้นส่วนเป็นสิบครับถ้ารวมทุกเครื่องบรรจุในโรงงานก็มีชิ้นส่วนเป็นร้อยคงไม่ไม่สามารถตั้งเซ็นเซอร์ได้ทุกเครื่อง แต่ว่าเนื่องจากเราเป็นดิจิตอลเนี่ยเรามีบันทึกค่า maintenance record ไว้ เราก็จะรู้ปัญหา mean time to failure ได้ จาก mean time to failure เราก็มาทำ reliability รู้ได้ด้วยสถิติที่ความน่าจะเป็นเราจะรู้ว่าอายุของ part แต่ละส่วนเนี่ยควรเป็นเท่าไหร่เราก็จะมาเปลี่ยนก่อน แล้วเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนหลังก็ดูเรื่องของ cost ประกอบกันมันก็เป็นเรื่องโมเดลที่ที่ไม่ได้ใช้ เซนเซอร์นะครับ ก็ทั้งหมดก็ มาแชร์ประสบการณ์กัน แล้วก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ